ให้เป็นเพียงแค่แนวทาง ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ลูกค้าขาแนวทางที่หนึ่งจะให้แคปหน้าจอดังต่อไปนี้ เป็นเพียงแค่ แนวทาง 1ไม่ใช่คนรับแทงหวย 1ไม่ใช่เจ้าของเว็บ 1ไม่ใช่เจ้ามือหวยและ 1ไม่ได้ รับรู้หรือมีสัมผัสพิเศษในการที่จะรับรู้ได้ว่าเลขมันจะออกอะไร ไม่รู้จริงๆค่ะ ไม่รู้เลย แต่ เอามาให้แล้วมันเข้าหนึ่งขอใช้คำว่าหนึ่งเป็นคนดวงดีแล้วกันเนาะแล้วมาบอกแล้วมันก็เข้าแล้วก็ได้โชคกัน เลขถ้าใครมองว่ามันเยอะผ่านได้เลยหนึ่งให้ได้ตามนี้จริงๆนะคะงวดนี้จะมีแค่เลขในแผ่นกระดาษนี้แล้วรออีกทีคือเลขธูปใครที่รอเข้ากลุ่มรอสักครู่นะคะ ใครแคปหน้าจอแล้วกด1ขึ้นมาเลยค่ะใครแคปหน้าจอแล้วกด1ขึ้นมาเลยค่ะใครงบน้อยเล่นตัวเน้นที่1วงไว้นะคะใครงบน้อยเล่นแค่ตัวเน้นที่1วงไว้นะคะใครแคปแล้วกดมาได้เลยนะคะใครรอเข้ากลุ่มรอแป๊บเดียวลูกค้าขาอยากเข้ากลุ่ม VIP กับ1ไม่ยากเลยค่ะกลุ่ม VIP ของ1อยากเข้าง่ายมาก1จะบอกว่าลูกค้าบางคน เสียเงินกับค่าเข้ากลุ่มรายเดือน โดยที่คุณไม่ได้อะไรกลับมาเลยนอกจากแนวทาง แต่สำหรับลูกค้าร้านหนึ่งคนที่อยากเข้ากลุ่ม VIP กับหนึ่งลูกค้าบูชาของลูกค้าซื้อของอะไรก็ตามในร้านหนึ่งลูกค้าได้เข้ากลุ่มหมดเลยลูกค้าเสียเงินมาลูกค้าได้ของ